สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ สายเปย์ตัวจริงก็เซอร์ไพรส์ถอยรถ BM ให้บุ๋มรับอยู่ด้วยกันแล้ว เปย์ไม่หยุดล่าสุดก็อต อธิป อนันทวรรณหวานใจของพิธีกรและนักแสดงสาวบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี ถอยรถ BMW มาจอดให้ถึงบ้าน พร้อมทั้งโอนให้เป็นชื่อแฟนสาวเรียบร้อยแล้ว ซึ่งงานนี้ผู้สื่อข่าวบันเทิงสดออนไลน์ได้ต่อสายตรงถึงสาวบุ๋มผู้โชคดี ถามว่าของขวัญชิ้นนี้เนื่องในโอกาสอะไร โดยเจ้าตัวได้เผยว่า ไม่รู้เลย คืออยู่ๆเขาก็มาเรียกให้ไปที่หลังบ้าน แล้วก็บอกว่าให้ เราก็งงว่าเนื่องในโอกาสอะไร แต่ว่าปีนี้เขายังไม่ได้ให้ของขวัญอะไรเราเลย วันเกิดก็ไม่ได้ให้อะไร คนนี้เขาเป็นคนไม่ได้ให้ของขวัญอะไรจุกจิก กระเป๋าแบรนด์เนมเขาก็บอกว่าพี่ไม่ค่อยใช้ จิวเวลรี่ก็ไม่ได้ซื้อให้นะ ให้ทีเดียวชิ้นใหญ่เลย อันนี้โอนเป็นชื่อเราเรียบร้อยแล้วไหม เรียบร้อยค่ะ พนักงานมาที่บ้าน วันนั้นจัดการโอนเป็นชื่อบุ๋มเรียบร้อย ตอนนี้กุญแจรถอยู่ที่บุ๋มแล้ว คิดว่าเขาซื้อรถให้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยบ่นกับเขาว่า ไม่มีรถที่ขับเล่นเลย คือปกติไปไหนเราก็มีคนขับรถให้ เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะซื้อให้นะ เขาก็แค่รับฟังเงียบๆ จนเมื่อวันก่อนเขาก็ซื้อรถมาให้ เขาเป็นคนที่ใส่ใจกับคำพูดของเรามาก แต่เขาก็ไม่เคยสัญญาว่าจะซื้อให้นะ ที่ผ่านมาก็จัดหนักทุกรอบกับของขวัญใช่ไหม ใช่ค่ะ ครั้งก่อนโน้นเขาให้ที่ดินที่ภูเก็ต ปีที่แล้วให้ที่ดินที่จังหวัดปราจีนบุรี ปีนี้ก็ให้รถ BM เขาก็คงให้รถให้บุ๋มขับรถไว้ดูสวนมั้ง คิดถึงอนาคตที่จะใช้ชีวิตคู่กันหรือยัง เราสองคนก็ไม่ใช่วัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว เขาเองก็ต้องไปมากรุงเทพต่างจังหวัด คือเราก็ต้องอยู่ด้วยกันมาสักพักแล้วไม่ได้ปิดบังอะไร เขาเองก็ยังต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด ไปไปมามา เราก็ไม่ได้มากะเกณฑ์อะไรกัน คุณก็ยังทำงานของคุณ เราก็ทำงานของเราได้เหมือนเดิม เราโตๆกันแล้ว เขาเองก็ไม่เคยมาห้ามว่าไม่ให้เราทำอย่างโน้นอย่างนี้ บุ๋มยังต้องออกไปช่วยคนได้เหมือนเดิม เขาไม่เคยพูด เพราะเขารู้ว่าเราดูแลตัวเองได้ อย่างลูกๆเขาก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ เราก็ช่วยกันดูแล จะมีการจัดงานแต่งไหม ไม่มีแล้วบุ๋มเคยบอกเขาว่า ถ้าคุณจะจัดงานแต่ง เอาเงินจัดงานมาให้ฉันเถอะ หัวเราะ คือมันสิ้นเปลือง แล้วเราเองก็เป็นผู้ใหญ่ บุ๋มเองก็ไม่อยากยืนนานปวดร้อยเอ็นหวาย อีกอย่างการที่เราอยู่ด้วยกัน เขาก็ได้เข้าไปขอบุ๋มกับคุณแม่ของบุ๋มแล้ว คือเราเป็นแม่คนแล้วจะทำอะไรเราก็ต้องทำให้ถูกต้อง ให้เขาเห็นว่าคบกับใครก็ต้องเข้าตามตรอกออกทางประตู จะมีการจดทะเบียนสมรสกันไหม คิดว่าคงจะมีการจดทะเบียนน่าจะอีกไม่นานนี้ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่เราอยากอยู่ด้วย เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ใช่คนขี้คุย ไม่เคยออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะให้โน่นนี่นั่นเลย คิดอยากจะให้ก็ให้เลยค่ะ อีกอย่างเขาดูแลเราดีใส่ใจเราตลอด ดูแลกันจริงๆ ไม่เคยมาจู้จี้ว่าต้องทำอย่างโน้นห้ามอย่างนี้ และเขาไม่เคยสนใจเลยว่าเราจะมีข่าวดราม่าอะไรยังไง เขาสนใจแค่ตัวเราอย่างเดียว และเขาไม่เคยเอาเราไปโชว์ ที่ผ่านมาเคยเจอคนแบบเอาเราไปโชว์เพื่อนว่าได้คุยกับบุ๋มปนัดดา แต่คนนี้ไม่มีเลย เขาอยู่ของเขาเงียบๆ อีกอย่างเราไม่ได้คาดหวังด้วย ตอนนี้เราเคารพความเป็นตัวตนของกันและกัน คือการสร้างเนื้อสร้างตัวเราก็สร้างกันมานานแล้ว การใช้ชีวิตคู่มันก็เหมือนกับการที่เราจุดเทียน3เล่มในวันแต่งงาน เล่มแรกคือตัวเรา เล่มที่2คือตัวเขา เล่มที่3คือชีวิตร่วมกัน ดังนั้นการอยู่ร่วมกันมันก็ต้องให้ความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกันด้วย ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ